สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอเซียนะคะ ในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้นะคะมีรถ 7 ที่นั่งนะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Honda BRV นะคะ ตัว 1.5 SV นะ ได้รถปี 2019 นะคะ ได้เป็นรถ 7 ที่นั่งสีบรอนเทานะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูออปชั่นกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ ตัวรถสภาพสวยสภาพนางฟ้าแน่นอนนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของโลโก้ได้โลโก้แท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ได้เป็นตัว Honda BRV สภาพสวยสภาพเกรด A บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขานะได้เป็น ไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนสภาพโคมไฟใสๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบแบบนี้นะคะ ในส่วนของล้อได้เป็นล้ออลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ขอบ 16 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางปี 2024 นะคะ ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะคะ สภาพล้อสวยเลยไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะคะ แล้วก็ตัวกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ กระจกเดิมแท้นะคะ Honda ทุกบานนะคะ แล้วก็เราติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ ด้านบนก็มีแหลกหลังคามาให้แบบนี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับขนของด้วยนะคะ มือเปิดนะคะได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ด้านล่างแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ ภายในก็จะได้เป็น โทนนะคะ เบาะหนังนะคะ สีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ สีแดงเนาะสีแดงไวน์แบบนี้นะคะ ตัวเบาะหนังสภาพสวยเลยนะคะ ไม่มีฉีกขาดไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้ ภายในได้เป็นโทนสีดำประมาณนี้เลยนะคะ สภาพสวยเดี๋ยวให้ดูตัวน็อตนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะสำหรับตัวนงตัวน็อตเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะ บอกเลยว่าสภาพดีสภาพตึงๆแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของ โครงสร้างของเขานะคะนี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ แกะให้ดูเลยนะ ตะเข็บเมดอาร์ตนะคะ เรียงกันลึกๆแบบนี้เลยนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนพร้อมใช้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ เผื่อใครกำลังตามหารถ7ที่นั่งนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ ด้านในก็ตัวเบาะตอนที่2นะคะ ก็สภาพสวยเลยนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะ สภาพสวยน่าใช้นะคะ พี่ๆขาตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดเลย ในส่วนของแอร์นะคะ ก็ได้แอร์ตอนหลังมาแบบนี้ 3 ช่องเลยนะคะโหบอกเลยว่าครบๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ครบๆเลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานทุกจุดแน่นอนไม่มีช้ำเลยนะคะ บอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนะคะนี่ กระจกไล่ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนให้แบบนี้นะคะ เป็นตัว Honda BRV โลโก้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะ ป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะนี่ ในส่วนของด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะพับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆพับเบาะได้แบบนี้เลยนะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เก็บของได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะนี่แม่แรงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะมีช่องเก็บของของเขานะนี่ช่องเก็บของมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอน สภาพพร้อมใช้นะคะ รถ7ที่นั่งนะคะสำหรับใครกำลังตามหา สภาพเดิมโรงงานทุกจุดฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของตัวออปชันนะคะ ฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะ ให้ดูบอดี้ตัวรถนะคะ ฝั่งนี้กันก่อนเลยนะ สภาพสวยดอกยางลึกๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใด ๆ เลยนะคะ เหมาะสำหรับสายขนของด้านบนนะคะ เพราะว่าเรามี rack หลังคาให้นะ และเดี๋ยวชมออปชันภายในรถกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้แผงประตูของเขานะคะ ก็จะได้เป็น ที่ปรับเลนกระจกนะคะ แล้วก็ที่ปรับ กระจกออโต้นะคะ แล้วก็ นี่เป็นระบบ central lock แบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วย สีแดงไวน์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ ระบบก็เป็น push start นะคะกุญแจได้เป็น smart keyless ด้วยนะคะ โหมดการล้อลื่นไถลมีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ ในส่วนที่ถลอกนะคะ เราเก็บงานให้ครบทุกจุดนะคะ ได้จอกลางระบบ touch screen นะคะ กล้องถอยมีมาให้นะคะอุ้ยขออภัยนะคะ มันไม่โฟกัสเนาะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ power outlet นะคะ มีให้แบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ power outlet มีมาให้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ คันนี้เลขไมล์การใช้งาน 110,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์การใช้งาน 110,000 กิโลนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ นี่โครงสร้างเขานะคะ บอกเลยว่าเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะคะ เดิมๆสภาพสวยแน่นอนนะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สติกเกอร์ความดันลมยางนะคะ มีมาให้ครบแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ สำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ เติมน้ำมันเบนซินได้เลยนะ ระบบเครื่องยนต์เป็น iVTEC แบบนี้เลยนะคะ มีระบบเบรก ABS มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้นะคะ ภาษีพรบต่อให้แน่นอน กระจก ขออภัยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่กรอบไม่ร่อน เดี๋ยวทางเราทำสปาให้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะคะ นี่ กระจก ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะคะ คุณพี่เชื่อได้เลยนะ sealer เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะ สภาพห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลย ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลใดๆเลยนะคะคันหน้าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda BRV นะคะรถ 7 ที่นั่งนะตระกูล SUV นะคะได้รถปี 2019 เป็นตัว 1.5 SV นะคะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลย หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อทักแชท inbox เข้ามานะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวนะคะ รถครอบครัวรถกระบะนะคะ สภาพสวยสภาพเกรด A ให้ได้รับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ